น้าตาก็ผ่องใสผิวพรรณก็ผ่องใสถ้าคนทุกข์ๆเอามานั่งวันนี้กับคนสบายสบายมานั่งอยู่หูจักโลกมันต้องบอกผู้ดีต้องทุกข์หน้าตามองครับแข็งอึงตึงปานนาของเพ่งเถอะ หน้าบูบูยูอยู่ปานมกปลาแดกหยอดนี่ตอนนี้มันทุกข์เลย มันบอก จิตนี่มันแสดงออกมาทางวรรณะ ให้ว่า จิตตัสสะวรรณธาตรงอัฏฐาเส วรรณธาตุ จะเป็นไปตามอำนาจของจิต พาไป พระเจ้าสุโธทนะมาเห็นปั๊บ โอ้ ตะวันบ่าย แต่ร่มเงาของต้นว่าไม่บ่ายยังเป็นเงาตรงให้ พระมหาโพธิสัตว์ นั่งสบายอยู่ ใครบอกภาษาลาวพระเจ้าสุโธทนะงึด ภาษาไทยลาวมันประหยัดนะประหยัดมาก ภาษาไทยว่าอัศจรรย์ว่าตามสันสกฤต บาลีว่าอัจฉริยัง สันสกฤตว่าอัศจรรย์ ภาษา